สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนต่อเนื่องจากเทปที่แล้วเลยนะครับหลังจากที่เราหาอะไรกินตรงสะพานชลมาศวิถีละลักกี้ก็เลยลอง search ดูครับว่ามาแถวชลบุรีอ่างศิลาตรงนี้มีอะไรน่าทานนะครับแล้วก็ไปเจอร้านติ่มซำร้านหนึ่งทุกคนคือราคาไม่แพงเลยครับแล้วก็น่าทานมากเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับไปใกล้ๆแถวนี้เลยครับทุกคนไป ตึ้งทุกคนครับเรามาถึงแล้วครับโกปี๊ฮับติ่มซำชาชักนะครับที่เรา search เมื่อกี้ครับว่าว่าอยู่แถวแถวนี้เลยนะครับมันจะอยู่ตรงข้ามกับวัดเมืองใหม่เลยครับทุกคนหาง่ายครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันคือร้านเขาแบบว่าใหญ่โตมากแล้วก็ดูราคามาแล้วเบื้องต้นคือไม่แพงเลยครับไปทุกคนเข้าไปกันครับ เข้ามาถึงเรียบร้อยนะทุกคนบรรยากาศก็คือแบบว่าสะอาดสะอ้านดีมากเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกติ่มซำตรงข้างหน้าก่อนนะฮะติ่มซำหาดใหญ่ทุกเข่งยี่สิบห้าบาท โอ้โห ถูกนะทุกคนในยุคสมัยนี้ครับยังขายได้แค่ยี่สิบห้าบาทแล้วกับแบบบรรยากาศดีขนาดนี้นะไปะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะจิ้ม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 เอาเลยทุกคนเยอะมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอายำแมงกะพรุนหนึ่งครับ อ่า จริงๆอยากจะเอาแบบทุกอย่างอย่างละหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราเรามากันน้อยเอาแมงเอาแมงกะพรุนหนึ่งแล้วก็เอาเนี่ยครับหมูที่เป็นท็อปปิ้งด้วยปูอัดนะทุกคน ทุกคนครับนี่คือที่เราสั่งเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราจะมีเมนูพรีเมียมที่เราจะไปสั่งที่โต๊ะกันอีกครับอ่ามาดูกันเลยทุกคน โอเคครับทุกคนเรามานั่งที่โต๊ะแล้วนะครับยังมีเมนูอื่นๆอีกนะครับที่เขาจะเป็นเมนูพรีเมียมที่แบบว่านอกเหนือจากหน้าตู้นะฮะเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะครับทุกคนคือมันเยอะมากเลยฮะแต่ว่าเนี่ยอันนี้เป็นแบบว่าดาวที่เขาดาวไว้เลยนะเป็นโกปีฮับ Treasure Box ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า <laughs> นะฮะคือมันเป็นแบบหกคำน่ากินมากทุกคนแล้วก็ยังเมนูอื่นอีกเยอะมากนะครับแล้วก็เขาจะมีให้สั่งแบบนี้แต่คือดูราคาแล้วคือแบบว่า หลักสิบทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคนคือแบบว่าดีมากมีอะไรแนะนำไหมครับเดี๋ยวพี่จะได้สั่ง
ถ้าเป็นเมนูแนะนำในกระดาษนะคะจะเป็นรายการที่ติดดาวด้านนี้เลยค่ะลูกค้า
อ๋อเขามีติดดาวให้แล้วมีสามดาวหนึ่งดาว
ใช่ค่ะจะมีติดดาวให้ ไปรายการเลยไหมคะ
โอเคได้ขอบคุณนะครับทุกคนอยากลองชิมข้าวต้มแห้งของเขามากเลยครับมันเป็นข้าวต้มแห้งสูตรภูเก็ตนะครับแล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มที่มากินคู่กันด้วยนะครับเราราดลงไปเลย อันนี้เป็นไส้ อืม อืม อร่อยมากทุกคนครับแนะนำเลยอร่อยมากน้ำจิ้ม อย่างนี้ แต่ได้ความหอมของขิง กินคู่กับไส้ อืม แล้วซดน้ำซุปนะ อือหือ ทุกคนใครตามหาข้าวต้มแห้ง ที่อร่อยอร่อยนะไม่ต้องไปไกลถึงภูเก็ตกี้บอกเลย อร่อยจริง อืม move on ไม่ได้เลยอ่ะ อร่อยมาก ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งนะทุกคน
ทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ
ทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ อืม อืม ฟองเต้าหู้คือ บางๆทุกคน เดี๋ยวขอชิมแบบยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ กุ้งเน้นๆ อร่อยมาก อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะทอดนะครับอืม อือหือ อืม แล้วหอมไส้ที่เป็นผักอ่ะหอมมาก ตัวนี้ครับทุกคนเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบครับก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็มาห่อในกุ้งกรอบนะครับ อืม มันนุ่มๆด้านนอกที่เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด และด้านในกรอบๆของกุ้ง ที่เขาเอาไปทอด ดี ทุกคนมาแบบสองชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อืม ราดฉ่ำๆ อืม อืม อืมเส้นใหญ่ดีมากเลย แบบ หนุบหนุบ แล้วเนื้อกุ้งแบบเน้นๆทุกคน อืม อร่อย ทุกคนอันนี้อร่อยจริงหมูคือนุ่ม กลิ่นเครื่อง ของน้ำซุปอะครับ ไม่แรงจนกลบกลิ่นของหมู มีความหอม อันนี้เป็นกุ้ยช่ายกุ้งเจียนนะครับทุกคนเขาเอาไปนึ่งแล้วเอาไปทอดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ความกรอบนอกนุ่มใน อย่างนี้เลยครับ อืม กินมาถึงตรงนี้ครับทุกคนรู้สึกว่าที่ร้านเนี้ยเขาอ่ะ ทำแป้งอ่ะดีมาก ดีจริงแป้งจะเหนียวหนุบหนุบ กรุบกรุบ สู้ฟันแล้วพวกไส้พวกอะไรเงี้ยเขาจะทำรสชาติ กลมกล่อมอร่อยทุกคนอืมนี่คือสิ่งที่สัมผัสได้นะเมื่อกินมาถึงมาถึงจุดเนี้ย แต่นี่เลยเป็นสิ่งที่เราอยากจะลองมาก เป็นตัวติ่มซำตัวเซตพรีเมียมของเขาคือมันจะรวมมาทั้งหมดเลยทุกคนนะฮะ ทุกหน้าเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันเป็นความผสมผสานกันระหว่างแบบว่าอาหารจีนแล้วก็มีความแบบท็อปปิ้งฟิวชั่นเป็นไข่แซลมอนนะฮะ จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆของเขา อืม ดีมาก ตัวนี้เป็นฮะเก่าลูกปลานะครับทุกคนน่ารักมาดูน้องน่ารักมากมีตาด้วยอ่ะดูดินะฮะ น้องดำน้ำไปเรียบร้อยแล้วฮะ จิ้มฉ่ำๆ อืม กุ้งเน้นๆ สมราคามากทุกคน เกินราคาด้วยซ้ำไปนะครับคุณภาพ เพราะว่าทั้งกล่องเนี้ย สองร้อยเจ็ดสิบเก้าได้หกลูกแบบพรีเมียมอย่างเงี้ย ไส้ก็คือเน้นๆไม่มีการแบบว่าบดลงมานิดหน่อยไม่มี มีหน้านะครับลูกค้าที่ร้านเขาอ่ะคือเยอะมาก มาถึงร้านปุ๊บคือแบบว่าเออรู้เลยว่าอืม คนเยอะเพราะว่าอะไรเพราะคุณภาพดีมาก อืม เป็นเซตพรีเมียมอีกตัวหนึ่งที่มาใน box set นะครับ นี่น่ากินจริงๆนะเดี๋ยวนี้ลองจิ้มจิ๊กโฉ่ดูนะฮะ อือหือ ฉ่ำๆจิ๊กโฉ่หน่อย ฮะเก๋ากุ้งดำทอง วันนี้เราจะกินทองคำเปลวกันฮะแบบพรีเมียมเลยนะ จริงๆแบบว่าไม่แพงเลยนะครับขนาดเป็นตัวพรีเมียมอ่ะสองชิ้นของเขาคือ ห้าสิบเก้าบาท เนี่ย ดูครับเป็นฮะเก๋า กุ้งดำทองนะครับ อืม มาถึงอีกหนึ่งเมนูเด็ดครับเสี่ยวหลงเป่าครับทุกคนมันจะเป็นแบบว่าน้ำซุปที่อยู่ด้านในนะฮะเราสามารถเจาะออกมาอย่างนี้ได้แล้วมันน้ำน้ำจะแตกโป๊ะออกมา นี่ มีน้ำแตกออกมาอย่างนี้เลยแล้วเราก็ซดกินก่อนเนาะ ซดดูครับคุณ อุ้ย อืม มันจะเป็นน้ำซุป อืม เดี๋ยวคำสุดท้ายขอขอแตกในปากนะฮะ <laughs> ให้เลือกเอาครับว่าจะแตกนอกหรือแตกในฮะ <laughs> มันแตกแล้วอะทุกคน ไม่เป็นไรเราซดน้ำซุปก่อน แล้วก็จะมีไส้เป็นไส้หมู นะฮะอยู่ด้านใน อืม ทุกคนครับขอย้ายมุมสักนิดหนึ่งเพราะว่าเรายังมีติ่มซำที่รออยู่ด้านนี้อันนี้เป็นติ่มซำถาดละยี่สิบห้าบาทนะครับเป็นไฮไลท์เลยว่าถูกมากทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมดูว่าเอ๊ะเราตัวปกติเรากินเฉพาะตัวที่เป็นพรีเมียมมาใช่ไหมแล้วเป็นติ่มซำธรรมดาจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะอันนี้เป็นนะครับขนมจีบปูนะทุกคนได้สองชิ้นยี่สิบห้าบาทก็คือราคาดี อืม อร่อยเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้ตกแต่งแบบว่าวิลิสมาราก็คือทานได้ แล้วก็เนื้อปูแน่นๆนะครับอืม อืมหอมปูมาก เอาจริงทุกคน สั่งตัวถาดยี่สิบห้าบาทก็คือคุ้มแล้ว ทุกคนอันนี้สวยมากเป็นฮะเก๋ามันกุ้งครับ ดูสิสีเขามีความไล่เฉดแล้วก็มีการโรย glitter สีทองอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาด้วย อืม ลองชิมกับน้ำจิ้มแบบ ของทางร้านนะครับ อืม <laughs> แป้ง นี่ยังยืนยันคำเดิมแป้ง นุ่มหนุบหนับ ไส้ดีรสชาติกลมกล่อมอร่อยหมดเลยทุกคนอืม โอเคครับทุกคนกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เราต้องกินหวานกันต่อนะครับที่นี่เขาก็มีพวกแบบว่าเหมือนแบบว่า feel ที่ใต้อะทุกคนก็จะเป็นแบบว่าชาชักอันนี้แนะนำเลยครับกี้พินไปแล้วหนึ่งแก้วอันนี้แก้วแก้วที่สอง คือรสชาติแบบเข้มข้นไม่หวานจนเกินไปอะครับผม คืออร่อยเลยเพราะปกติกี้เป็นคนกิน พวกเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยจะกินไม่หวานเลยครับนี่เรามาเริ่มชิมนะอันนี้เป็นซาลาเปาลาวาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะลาวาเด้งดึงออกมาหรือเปล่า อุ้ย ลาวาเลยครับทุกคน อือหือ ไหลเยิ้มเยิ้ม เยิ้มเยิ้มแบบนี้เลย ตัวไส้มีความหอมไข่เค็มมาก อืม ดีจริง อันนี้จะเป็นซาลาเปาทอดลาวานะครับก็คือคล้ายๆกับซาลาเปาเมื่อกี้แหละครับที่เป็นลาวาแต่ว่าอันนี้เอาไปทอด อุ้ย นางก็จะมีความเด้งออกมาอ่ะมาดูตรงนี้ครับเดี๋ยวมันจะเลอะ ทุกคนดูสิ ไหลเยิ้มๆออกมาอย่างนี้เลย อือหือ โอเคครับทุกคนวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับโกปี๊ฮับครับผมวันนี้นะฮะที่อ่างศิลาชลบุรีนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ผ่านไปผ่านมาหรือจะไปเที่ยวนะครับบางแสนนะครับพัทยาแวะที่นี่ก่อนทุกคนกี้อยากจะบอกว่าอันนี้กี้กล้าการันตีจริงๆครับว่าอร่อยมากใครได้มาต้องติดใจหนึ่งเลยที่กี้ชอบมากคือคุณภาพของอาหารของเขาคือดีมากๆประกอบกับราคาคือถูกถูกมากเมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพนะครับอันดับหนึ่งเลยนะคือพวกแป้งต่างๆของที่นี่คือทำดีจริงๆครับทุกคนแล้วก็ไส้เนี่ยคุณภาพนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานนะครับก็มากันได้นะครับลอง inbox มาถามที่ร้านก่อนหรือโทรมาถามที่ร้านโทรถามเส้นทางก็ได้หรือจริงๆอ่ะสมัยนี้เนาะ search Google Map นะครับโกปี๊ฮับนะครับที่ชลบุรีตอนนี้เขามีอยู่สองสาขาด้วยกันสาขาแรกจะอยู่ที่บางแสนสาขาที่สองก็คือที่นี่นะครับตรงอ่างศิลายังไงมาที่นี่ได้สถานที่สะอาดสะอ้านทุกคนมีที่จอดรถนะครับผมและคืออาหารอร่อยแล้วก็ถูกมากติ่มซำที่นี่นะครับถ้าเกิดว่าใครมานะครับกี้แนะนำให้สั่งไอตัว box set นะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วได้ติ่มซำหกชิ้นนี่คืออิ่มเลยนะครับแล้วก็ได้กินของดีของพรีเมียมและอีกหนึ่งอย่างหนึ่งที่กี้ชอบมากคือตัวที่เป็นข้าวต้มแห้ง ดีมากไม่ต้องไปถึงภูเก็ตครับทุกคนทุกคนจะได้กินรสชาติอีกแบบหนึ่งโอ้โห มีรถไอติมมาแล้ว สงสัยมาเรียกเราจะกลับบ้านแล้วฮะโอเค ทุกคนเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะมาทานเดี๋ยวกี้ช่องทิ้งช่องทางในการติดต่อไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับยังไงวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนอยากจะให้กี้ไปตามหาร้านที่ไหนอร่อยก็ยังไงเม้นต์มาบอกกันได้นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายกินไม่หมดแต่ก็ห่อกลับนะครับทุกคนได้ข้าวต้มแห้งแล้วก็ติ่มซำที่เหลือครับไปกลับบ้านกัน